สวัสดีครับ วันนี้คลิปนี้เราจะ มาสาธิตนะครับ การวาด แบบขวาน นะครับด้วยสไตล์ของเรานะครับว่าเราออกแบบยังไง เราจะมาบอกว่าเราออกแบบยังไง เราวาดยังไงนะครับ อันนี้คือ ด้ามที่ผ่านมาเพิ่งเสร็จนะฮะพลัมนะครับลูกเสือ เราได้ออกแบบนะครับ ขวานลูกเสือนะครับ ขวานพลัมอันนี้ความยาว 11 นิ้วนะครับหัวเสือตัวนี้ประมาณ1/4 อาจจะไม่ถึงดีนะ เพราะว่าถูกใช้มาแล้วนะครับ แบบที่เราวาดก็คือแบบนี้ที่เราออกแบบไว้ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตเลยว่าเราออกแบบยังไงนะครับ ในวันนี้นะครับ สวยๆแบบนี้ นะครับ นะ สวยๆแบบนี้เราจะมาออกแบบนะเราจะมาบอกเลยครับว่าเราออกแบบยังไงนะครับ เริ่มต้นจากว่าเรา มีหัว นี้เป็นคอลินนะครับ เป็นลูกเสือเหมือนกันลูกเสือคอลิน น้ำหนักประมาณ ไม่ถึง1/4ดีนะครับ ใกล้ๆเคียง ปกติเนี่ยขวานที่ ขนาดเนี้ย1/1/4เนี่ยเขาจะประมาณ14 นิ้ว แต่ว่าด้ามเนี้ยมันจะเล็กกว่าหน่อยนึง ผมจะออกแบบประมาณ 13 นิ้ว นะครับ เริ่มต้นยังไง เราเอากระดาษมานะครับ เริ่มต้นจากเอากระดาษมา A4 นะครับ เอา A4 มา แล้วก็เรามา ปิดกาวนะครับ เริ่มต้นด้วยไง เอาหัวขวานที่เราได้มาวางนะครับ หัวขวานที่เราวางไว้แล้วก็ให้ดูสัดส่วนก็คือว่าให้ ตรงนี้ได้ฉากกันตรงนี้นะครับ ขนานกัน นะครับ เริ่มต้นจากเราวาดหัวขวานตามแบบเลย นะครับ หลังจากนั้นให้ขีดตรงนี้ ในตาขวานว่า รูอยู่ตรงไหนรูอยู่ตรงไหนนะครับ ตาขวานอยู่ตรงไหน ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นะครับ หลังจากนั้นก็เอาหัวขวานออกมานะครับ ทีนี้ หลังจากนั้นเราก็ตีเส้น นะครับ ตีเส้นมาตรงๆ นะครับ ตีเส้นมาตรงๆแบบนี้ ทั้งข้างล่างและข้างบน ให้เท่าๆกันนะครับ ตีเส้นมาแล้วเราก็วัดจาก ส่วนที่เป็นปลายสุดตรงนี้ 12 นิ้วเราต้องการประมาณ 13 นิ้ว ก็จะอยู่ประมาณเท่านี้ 13 นิ้วเราก็ขีดเส้นไว้ก่อน 13 นิ้ว ครับ หลังจากนั้นเราเอาไม้บรรทัดขีดตรงนี้นิดนึง เพื่อเป็นส่วนสันตรงนี้นะครับนี้ขีดเส้นตรงนี้นิดนึงเพื่อจะได้ดูว่า สันสูงสุดเนี่ยเราได้ขนาดไหน นะครับจากนั้น เราก็วาดตรงนี้ โค้งนิดหนึ่งนะครับวาดโค้งนิดหนึ่งแบบนี้ นะครับ หลังจากนั้นเราก็พลิกมาอย่างนี้ วาดตรงนี้ด้วยความว่าเหมือนกับว่าเราวาดลงมาอย่างเงี้ยเนี่ย เราวาดอย่างเงี้ยแป๊บลงมาอย่างนี้ นะครับตรงนี้เราก็วาดลงมาอย่างนี้นิดหนึ่งคร่าวๆไว้นะครับ ส่วนที่ สุดท้ายที่เราจะวาดคือ ผมต้องการโค้งหน่อยหนึ่งผมวาดตรงนี้ส่วนท้าย อันนี้คือตูดผมนะ ประมาณแค่นี้ ครับหลังจากนั้นผมก็วาดอันนี้ นะครับ วาดลงมาวาดลงมา ตรงนี้โค้งขึ้น หลักการก็คือว่าทำยังไงก็แล้วแต่ว่า ให้มันไม่ค้านสายตาตรงนี้ โค้งน้อยเกินไป นะครับ ทำยังไงก็แล้วแต่ให้มันไม่ค้านสายตานะครับ อันนี้คร่าวๆก่อนผมจะลองวาดคร่าวๆ เนี่ย ค่อยๆลบ นะครับ หลังจากนั้นเราวาดตรงนี้แล้ว เราก็วาดลงมา ให้มันได้สัดส่วนกับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ส่วนท้ายนะครับเราก็วาดออกมา ของเข้าหากันทีนี้พอ เสร็จแล้วเราก็ พลิกอย่างนี้ แล้วเราก็ดูความ balance โอ้ตรงนี้ไม่ได้โค้งไม่พอโค้งเยอะเกินไปเราก็กลับมา ตรงนี้มากเกินไปนะครับมากเกินไปเรา ก็กลับมา วาดใหม่ ตรงนี้ไม่ได้เราก็วาดใหม่ เรากลับมาวาดตรงนี้ตรงนี้ผมต้องการนิดนึงก็คืออย่างนี้ นะ balance ตรงนี้เข้าไป นะครับตรงนี้ผมมองนะครับว่ามันโค้งไม่ได้นะผมก็แก้ นี้ผมตัดตัวตรงนี้ นี่คือ หลัก ที่เราทำพยายามมองว่า ทำยังไงก็แล้วแต่ให้ความ balance มันได้คือว่าไม่ขัดสายตา หลักการก็คือว่าทำยังไงก็แล้วแต่ให้ไม่ขัดสายตาไม่ค้านสายตา ครับเราวาดนี้พอวาดแบบนี้เสร็จทำไงให้พลิก กลับหัวกลับหางแล้วดู นะดูว่ามันสมส่วนไหมอันไหนที่ไม่สมส่วนเราก็แก้ นะครับ อันนี้พยายามให้เป็นเส้นเดียว ให้เส้นมันคมๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ นิดนึงตรงนี้ไม่ดีเราก็แก้ ส่วนเว้าส่วนโค้ง นะครับหลักการอีกอันหนึ่งก็คือว่าเอาหัวขวาน นะครับมาวาง ทาบที่แบบ แล้วก็เล็ง มันเข้าไหม นะครับหลักการเล็งก็คือว่าเราดูทางด้านนี้ โอ้ตรงนี้ยังไม่เข้านะครับ เราก็เขียนหน่อยหนึ่งแก้หน่อยหนึ่งนะ ตรงนี้ ต่ำไปสูงเกินไปนะครับตรงนี้ยังไม่ค่อยดี เราแก้ทีนี้พอนั้นเสร็จแล้วทำไงเราก็พลิกเหมือนเดิม นะครับเราก็พลิกแบบเดิม นะครับแล้วเราก็ดูว่าเฮ้ยมันได้ไหม สัดส่วนมันได้ไหมตรงนี้ ตรงนี้ไม่ได้เราก็แก้ตรงนี้เนี่ยมัน ต้องโค้งอีกนิดหนึ่งนะ นี่ใกล้เคียงใกล้เคียงนะครับ นิดหนึ่งนิดหนึ่งใจเย็นนิดหนึ่งใจเย็นเย็นนิดหนึ่งนะพอเราได้แล้วอันนี้คือ แบบขวานที่เราจะทำ นะครับทีนี้ตรงนี้ <laughs> ส่วนใหญ่ผมจะวาดไว้แต่ไม่เคยทำสักทีหนึ่งเจาะรูแล้วแต่ว่าจะเจาะหรือไม่เจาะ นะครับอันนี้คือแบบ อันใหม่ล่าสุดที่พวกเราทำไว้ว่า แบบขวานอันนี้กับอันนี้ นะครับว่า ทีนี้นิดนึงก็คือว่าเมื่อเราวาดแล้ว สันโค้งต่างๆตรงนี้อันนี้เรามุมนี้เราทำเหลี่ยมเราทำเหลี่ยมนะครับ แล้วก็เราทำเหลี่ยมนะครับ ตรงนี้เราไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องวาดนี้แต่ว่าเราแค่ตรงนี้ตรงนี้คือเป็นส่วนที่ว่าเราจะต้องมีภาพอยู่ในใจว่าเราจะทำอย่างไร ครับส่วนเว้าส่วนโค้งตรงนี้ผมกลมค่อนข้างจะกลมแต่ตรงนี้เป็นเหลี่ยม นะครับตรงนี้เหลี่ยมครับเพื่อปาดแก้มตรงนี้ก็เหลี่ยมเพื่อปาดแต่ตรงนี้ส่วนนี้คือกลมสาเหตุที่ทำมันกลมก็คือว่าเราจับมันถนัดมือแล้วก็ไม่เจ็บมือ ครับ แบบนี้กับแบบนี้ใกล้เคียงกันมากอันนี้ตัวนี้11นิ้วตัวนี้13นิ้ว ก็ มีอะไรก็เข้ามาสอบถามใน ช่องของเราได้เลยนะครับ แล้วก็ แบบเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องแบบผมเป๊ะทำยังไงก็แล้วแต่ให้ดูไม่ค้านสายตาเน้นว่า ให้ไม่ค้านสายตา ความ balance ว่าจะยาวเท่าไหร่ ให้ยึดว่าสวีเดนเนี่ยประมาณเท่าไหร่ก่อนมาตรฐานก่อนเราจะยาวถ้าเราทำยาวกว่านี้ทำไงเราก็เหลาให้มันเพียว มันเพียวแล้วมันยาวนะครับยาวคือให้มัน สมส่วนเน้นความสมส่วนอันนี้ด้ามสั้นเราจะทำยังไงให้มันสมส่วน นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวด้ามนี้เราจะทำแล้วเราเอาออกมาโชว์อีกทีหนึ่ง ขอบคุณมาก หลังจากที่เราออกแบบแล้วนะครับเราก็เอาแบบไปตัดนะครับแล้วก็เริ่มทำขวานซึ่งวิธีการทำขวานเนี่ยเรา ทำไว้หมดแล้วทั้งเรื่องสาธิตการเหลาด้ามกลับไปดูนะครับ การเข้าด้ามนะครับการเข้าหัวแล้วก็การทำลิ่มเราทำไว้หมดทุกอย่างแล้วนะครับลองกลับไปดูตรงนั้นนะครับหลังจากที่เราออกแบบสวยๆแล้วเนี่ยเราก็จะได้ขวานที่มัน สวยๆด้วยนะครับ นะ แบบที่เราออก ผมวางนี้ อยากจะให้ดูเป๊ะๆหน่อยนึงเลย ที่ข้างนี้หน่อยจะได้เห็น เอาแบบมากลางๆกันเห็นๆเลย แบบกับขวานนะ ถ้าเราออกแบบสวยเราก็ทำขวานสวยเหมือนกัน ซึ่งการเหลาตรงนี้ก็แล้วแต่ นะครับแล้วแต่ช่างแต่ละช่างแล้วแต่เราจะชอบไม่ชอบเราทำเหลี่ยมนิดนึงนะครับไม่รู้เห็นเหลี่ยมหรือเปล่านะครับ เห็นเหลี่ยมเห็นมุมหรือเปล่านะครับดู สวยๆงามๆเลยครับสวยๆงามๆไม้เป็นไม้พยุงนะครับพยุงดำพลิกให้ดูหลายๆเที่ยว ขวานที่เราทำประมาณ1 เซน 1 เซน 4นะครับปอนด์กว่าๆหน่อยหนึ่งนะครับ สวยๆงามๆนะครับโชว์ลิ่มหน่อยโชว์ลิ่มหน่อย ลิ่มก็มีวิธีการทำนะครับเข้าไปดูได้นะครับ ยังไงก็ ถ้าชอบผลงานเราก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วฝากแชร์ด้วยนะครับ อะไรที่ดีๆแบบนี้เราจะมีให้ประจำนะครับ เราจะมีแบบนี้มาบ่อยๆขึ้นขอบคุณมากครับ